No, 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 no.
What the hell?
อะไรครับพี่นางครับวันนี้เราอยู่แมปอะไรวะ
แบดแลนด์
แบดแลนด์
ซึ่งเราในวันนี้เราจะพาคุณ ครับ พาคุณภูมิไปเอาตัวขบอยสงสัยกูต้องไปกินฮอนแป๊บหนึ่ง
ไปพูดมานานขนาดไหนแล้ว พูดแบบนี้
ไอ้อันปิดไมค์เลยมึงไอ้อันปิดไมค์หนีเลยมึง
อันปิดใจเลย
Nope.
ไอ้อันสนใจเอาฮอนคูสักก้อนเปล่า อ๋อ
เดี๋ยวกูเอาแอลกอฮอล์ฉีดปากมึง
เมื่อกี้ลองลองเล่นไปแล้วนะเว้ย แบบแพ้หลายรอบมากอะกับแบดแลนด์อะ
ซึ่งคนที่ยังไม่ได้ซึ่งคนที่ยังไม่ได้ ซึ่งคุณภูมิที่เขาเสียตูดให้กับเอา
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
ก็ฆ่าตัวตายอย่างเงี้ย
เออ my god
บักบัก
มา
มา
สร้างเลยสร้างเลย วันรอบนี้เราจะเล่นกันแบบแบบทีม
เฮ้ยเราเอ้ยใครได้ใครได้มามาตะกูไอ้อะไอ้อะมามามาวางเลยวางอะไรตัวอะไรก็ได้
เราอยู่ด้วยกันกันไอ้กันเราอยู่ด้วยกัน
วางสเกลสิเฮ้ย
วางรถแบบคิโมจิ
ยังไงมึงเก็บหมดอยู่แล้วเว้ยกัน
สวยพี่สวยครับคุณอันไม่ทราบว่าคุณมีฮอนคูทำไม
มึง ช่วยกูหน่อย
สวยงามรามเกียรติ์
What the hell?
เฮ้ยไอ้ภูมิภูมิไอ้ภูมิมึงมีฮอนคุยกูสักก้อนเปล่า
อะไรนะ
คอ
กูก็เจ็บเหมือนกันคอกูแทบพังเลยนะกูคุยกับมึงอย่างเงี้ย
ไอ้เหี้ย
คุยภาษาเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ คุยแม่งกันทั้งวัน
ไอ้ภูมิไอ้มึงมึงเอามึงเอารูปมึงเอารูปไอ้ที่อยู่ในดิสอะมึงเอาไปใส่ รูปรูปรูปโปรไปครับรูปปก YouTube กูได้เลย
ทำไมอ่ะ
เชื่อกู เทพทู
เออ
อ๋อภูมิวางตรงนี้เหรอ
เดี๋ยวทำฟาร์มแป๊บนึง
ตัววิ่งเร็วตัววิ่งเร็ว
เพื่อความสะดวกสบาย
No, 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 no.
ตัวนี้มันเยี่ยมมากเลยอ๋อดมไข่กูซ่า
คีโมยเดส
เป็นไรนะเค ช่องกูบินแน่นอนเลยมึงพูดอย่างนี้ถ้าคลิปช่องกู บิน of the world นะใครเปิดเพลงนะขอปิดเพลงก่อนนะครับ ขอปิดเพลงก่อนนะครับโอเคครับ
อ้าวรถถังเพิ่งมา เอ้ยตามเจ็ดร้อยต้องไปเอาคาวบอยมาลงด่วน
ยังไม่ได้ตังค์สักบาทเลย
ต้องวางแบบ ปราหนึ่งปาเรนีต
เฮ้ยบอสมาเหรอ
ปารงปารีส ปาราลีนาเออไม่ใช่ไม่ใช่ตัดออกตัด
รอบนี้ติดอ่ะ รอบนี้ติด
ฉัน
จบเลย
ชิบหายละ
ขอออกไปฟังเพลงอ้อพอดีไม่ใช่อ่านแล้วอ่านเขาอยากไปออกไปฟังเพลงนะ
กูพูดอะไรของกู
อ๋อเออเออ
ปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
ไอ้อันมันไอ้อันมันติดเบนโตลี่อะ
อ๋อเขาไปฟังเพลงคนเดียวนะครับ คุณอั๋น หรือว่าเวจีแคทของเราอืม ตอนนี้เขามากันแบบทีมงาน
เอารอบไป
อันนี้คือยังไม่โดนแบบบุก
ทีมงานศาสตร์ ทีมงานศาสตร์ตาลิบัน
กูไปถ่วงมึงอย่าพูดงั้นเลยแต่คอพัง
ฉันจะใช้กูฉันใช้ Google แปล เนี่ยไงไอ้อ่านมันเอา skin มาละ
skin ช่วยอะไรได้วะ
มันเป็นแค่ skin เฉยๆแต่ถ้าเป็น golden อะแต่
เพื่อความสวยงาม
ไรประโยชน์
ถ้าเป็น golden อะถ้าเป็น golden skin มันจะเพิ่ม
แข็งแกร่งสุด
damage ร้อยเปอร์เซ็นต์
นี่ความรู้อะ ความรู้
เยอะแค่อย่างเยอะ
ผู้รอบรู้
เพราะกูเคยเล่นก่อนพวกมึงกูเลยต้องแก่กว่าพวกมึงกันวันหนึ่งปี
ไอ้หน้าจิมมี่
เดี๋ยวมันเหลือกี่ตัววะเนี่ย
อันนี้คือเป็นวิธีการวางของผมนะครับ วางไงให้คุ้ม ดูเลยดูเลย
เหยียบแม่งเลย เดี๋ยวเหลืออีกสองตัววะ
วางอย่างนี้คุ้มแน่นอนครับผม
เออฟังชัวร์ เดี๋ยวกูอ่ะขอเฮ้ยเดี๋ยวไม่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 ต้องอัพไม่ต้อง
พยายามหามุม
เอารถมาเพิ่มแป๊บ
อันนี้คือผมวางไม่ได้ละ ต้องขายนะครับผม
นี่ภูมิไอ้ภูมิตรงเนี้ยไอ้ภูมิไอ้ภูมิตรงนี้ไอ้ภูมิตรงนี้มีไว้ทำไมภูมิ
ถ้าตรงนี้วางไม่ได้แต่ตรงนี้วางได้ถ้าเป็นหลังคาอย่างเงี้ย ตรงไหนวะ
เนี่ยสไนเพียบเลยเนี่ยวางเงี้ย
ใช่เหรอวางได้เหรอ
เนี่ยตรงนี้ก็วางได้เนี่ยตรงกูเนี่ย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 เออวางได้เนี่ยเนี่ย
เออว่ะเฮ้ย
ตรงนี้ก็วางได้
สวยงาม ผมติดสไนนะครับทุกคน
อ่านทำ
ใครเคยเล่นกับผมจะรู้ดี
อ่ะ I walk away to I walk away
ว่าผมสไนขนาดไหน
รู้ดีว่านิสัยนิสัย sniper เป็นยังไง
นี่ใส่ sniper ทุกคนคงจะรู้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  ลิ้นพันในเวเด้ สวยงาม
อ้าวเก็บสองตัวเลยเหรอง่ายจังวะมาต้อง
sniper ที่แทบทูที่แท้จริง snipe นี่แบบต้องเอาแข็งแกร่งสุด
แกไม่ลอกจากรอบนี้ไปหรอก ลืมไปรอบนี้บอสสองตัวไอชิบหาย
อัปเกรด
ฆ่ากู
ไหววะ รอบนี้ไหวเว้ย
ไหว
ไอสองสามรอบที่แล้วคืออะไร
ไล่ฆ่า
ยามาฮ่า
คืออะไรผมจำไม่ได้เลยอะ
มาฟาร์ม
เออ
โอ้ชิบหายละ
เออ อืม
ต้องวางค่อยปราณีต
เฮ้ยมึงต้องวาง scout เยอะๆเว้ย
เวลาวาง
scout ช่วยได้เยอะเลย
กูวางคาร์บอยเรียบร้อยละกูรอวางคาร์บอยอยู่
ช่วยตอดช่วยตอด ต่อเลือด
ในที่สุดในที่สุดกูได้วางคาร์บอยสักที
เกมหนึ่งนี่แบบกินเวลาชีวิตมากเลยนะ
ใช่เกมหนึ่งแม่งกินเวลาชีวิต
ยิ่งเล่นยิ่งแก่ขึ้นทุกวัน
<laughs>
เดี๋ยวกูวาง ดีเจบอบบับแล้วกัน
เอาเว้ยเอาเว้ย
อืม กูไปละกูวางแค่นั้นแหละจบข่าว
เพิ่มความโหดก่อน
ต้องมีการอัปเกรดล่องหนชิบหายแล้วตัวกูไม่ได้ล่องหน
ไอ้ติดลิขสิทธิ์ปะเนี่ย
ชิบหา
เพลงอะ
ไม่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 
ไอ้เหี้ย
ไม่เนาะ
เพลงนั้นเพลงนั้นไม่ติดเพลงนั้นไม่ติดเพลงนั้นไม่ติด
เราไม่เก็บร้องหนปะวะ
Nice.
มันเหมือนเขาทำขึ้นมาใช่ไหม
ใช่
สร้างมา
เหี้ยกู
แล้ว
แล้วไม่ให้ติด
ไม่ได้อัปเกรดล่องหน
ไม่ได้จดลิขสิทธิ์ไว้
ภูมิฝากด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ๋อ รถแถวลูกพ่อมึงเลี้ยวซ้ายเหรอ
เดี๋ยวพวกคุณไม่ได้อัปเกรดเหรอโอ้
เออกูยังไม่ได้อัปเกรดกูยังไม่นี่อยู่
เออ อืม อืม
เฮ้ยเฮียโดนตอดวะ
อืม อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
อุ้ยโดนตอด
ยังไม่ตาย
ไม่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  กูว่าสไนกูแรงแล้วนะเว้ย
เฮ้ยมึงต้องอัปเกรดเว้ย
ก่อนเอาก่อน เอาก่อนได้เปรียบ
Okay.
ไอ้รถถังนี่มันอัพมาถี่ได้ปะ
ใช่
มันทับอัพได้ไง
ได้ได้
อ๋อสวยงามค่ะ
Nice.
ไอ้นี่ก็ดีเจอย่างเดียวเลย มึงช่วยใครเขาได้แหละ ถ้าเป็นสนามรบจริงอะ
ไม่มัน buff มัน buff ระยะให้กับ sniper ไง
ถ้าไม่ถ้าเป็นสนามรบจริงคือมึงช่วยใครไม่ได้อะกูบอกเลย มึงมึงเล่นดีเจกันทั้งวัน
ใช่ใช่ใช่ อ้าว ตายหมดเลย
ทำฟาร์มกันดีกว่า ตังค์เยอะดี
Okay.
มาไออันปาเต้นพอยซันกันดีกว่า
นี่เป็นไง เหมือนทำฟาร์มแล้วแบบตังค์เยอะ <coughs> พอตังค์เยอะปุ๊บเราก็จะแบบ เหมือนมีอะไร แบบสร้างอะไรได้เยอะ แล้วต้องทำกำไรก่อนนะครับ แล้วค่อยลงทุน
เอา
ทำกำไรเสร็จแล้วก็ลงทุนนะครับ ถึงถึงถึง นี่แล้วเรา ก็อัพ
What the fuck ไออันไออันไม่เอาปืนลูกซองไม่ยิงไม่ยิง
เลย เฮ้ย
คุย
เฮ้ยเฮ้ย โอ้สวย
หุย
โอ้สไนเกมหมดอืม
หุยเกือบแตก
ดูแรว
เฮ้ยเดี๋ยวกูต้องอัปเกรดรถบ้างวะ ครับ
คิดว่าจะแบบจบประมาณกี่นาทีเกมนะ
ทำไมวะ ยังครับ พรุ่งนี้แล้วกัน
นายคิดว่าจะจบประมาณกี่นาที เกมนี้
มึงตัดให้ได้เลยสิบนาทีแค่นั้นแหละ
พ่อมึงเอาไม่ได้หรอเว้ย ทุกคนทุกคนคิดว่าไงอะครับอืม
เร่งเอาเร่งเอาเร่งเร่งคลิปเอาอ่ะ
ตอนนี้เริ่มกลายเป็นแอร์แล้ว
ตรงตรงสไนนี่ดาวแดนมาก ตรงนู้นนี่ เหงาไปเลยวะ อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ไม่รู้เหมือนกัน
ช้า
ไอโฮมไอโฮมมาถ่ายกูสิ
ทำไมอะครับ เดี๋ยวเจ เดี๋ยวเจ
ไอ้เหี้ยสถานการณ์นี้มึงจะมาอือหือ
เดี๋ยวเจ สถานการณ์
เขากำลังลำบากกันอยู่นี่มึงมาทำอะไรกันเนี่ย
พอละ พอพอพอ
เอาแล้วเว้ย สวย อัพไปเยอะๆนะครับผม นี่ผมมีสูตร การวาง snipe แบบหลังคานี้ให้ได้สามตัวครับ ตอนแรกวางตรงกลางตรงนี้นะ เออ เสร็จแล้ววางมุมนี้เลยครับ
วางมุม
หามุมครับ หามุม
Okay.
นี่มันจะวางได้เห็นปะ เย็ดเค เย็ดเค โหดจริงๆ อุ้ยได้ Barrett ยังวะ ยังเลย จะได้ได้ไง
มัน
เฮ้ยไอ้
เหลือสองขั้น
จะได้มันก็รีบเกิน
ไอ้ภูมิไอ้ภูมิไอ้ภูมิถ้ามึงถ้ามึงมาเล่นแบบมาเล่น Tower Defense ไป สามไอ้เวลเวลที่สามสิบมึงจะได้ตัวละครฟรีเว้ย
คือตัวอะไรวะ
เนี่ยมึงเห็นไหมตัวที่ใส่หมวกเนี่ยเนี่ยเนี่ยหัวหน้าแก๊งเนี่ย เนี่ยมันจะได้ตัวนี้ฟรีเว้ยถ้าเวลสี่เวลห้าคือมันจะปล่อยลูก มามา
ปล่อยลูกสมุนใช่ปะ
ใช่แล้ว
Okay.
เหมือนแบบ
ใช่
อ๋อที่แบบที่มันปล่อยอันนี้ไง ไอ้เหรอวะ
เหมือนปล่อยรถอะ
ปล่อยกาดอะใช่ปะใช่ปะวะ
นั่นแหละ
ใช่ใช่
เออแบบ
อ๋อ
รถ
เฮ้ย กูได้อันนี้แล้วเว้ย เกือบได้ Barrett แล้ว ผมจะเรียกว่า Barrett แล้วกันนะครับ เพราะว่าเหมือน เหมือนเกิน เห็นไหม ทรง ทรงมันใช่เลยเว้ย Barrett อะ จะเล่นพีบีบ่อยนี่แบบติดอะ เออ รู้เลยอะ ปืนอะไรอะ Barrett นี่ god เลยนะเว้ย ในพีบีอะ
กูเป็นพระเจ้าแล้วกูเป็นพ่อมึง
<laughs> การพูดของมัน
แก๊งซาตาลิบัน
คิดได้ไงวะ เอาเว้ย อัปเกรด
เอาเกตรถแป๊บนึง
พอดีบ้านรวย
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
โอเคสถานการณ์ปลอดภัยดีอยู่
ผมลืมเปิดเสียงอันนี้เลยครับทุกคน
มาดูเถอะ
เสียงปืน <laughs> ขออภัย
ได้ยินแต่เสียงชักกระฉุนชักกระสุนนะนะ
ตอนนี้ซอมบี้กำลังเกิดการ
ไกลสุด
ชนมาเลยลูกพ่อรถถังลูกพ่อชนมันให้หมดปับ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 เยี่ยมเลย
ใช่ใช่ เราปรับเป็นแข็งแกร่งสุด
ฟังฟังเสียงชักกระสุนดีกว่า
เพราะว่ามันจะยิงแบบ เน้นเน้นตัวแข็งแกร่ง
โอ้ รถถังลูกพ่อ อ้าวไอ้อัน เออกูลืมอัพพีเจเลยว่ะ
เอาสไนเน้นตัวแข็งแกร่งแล้วก็เอา ไอ้ตัวเนี้ย
คุณคุณเรียกผมมาตอนผมฟัง
ตัวนี้ก็ค่อยๆซ้ำเอา
Okay.
เพลงอยู่นะ
ผมไม่เกี่ยวครับผมผมก็โดนเรียกมาเหมือนกันครับ
เอาไว้ทุกคน สไนผมเก่งเสียเกิน เอาไว้เอาไว้ อัพ อัพให้หมด
รอบนี้ผมต้องเก็บให้ได้สี่พันห้า
เดี๋ยว Barrett ต้องอัพ Barrett ละ
เฮ้ยเดี๋ยวใจเย็นเดี๋ยวรอให้ได้สองพันห้าก่อนมันจะ
เดี๋ยวต้องอันนี้ก่อนเว้ย
เอาเลย
ไปทำฟาร์มแป๊บ สักนิดนึง ขอปิดไลฟ์สดในอันนี้ก่อน ในดิส เผลอเปิดค้างไว้ นี่เราอัพฟาร์มเราไปเลย เยอะครับ เราจะใช้เงินทำมาหากินครับ แล้วก็เอาบาเลต ช่วยนะครับ
เฮ้ยชิบหายเรามีรถเข้ามาข้างใน
เชี่ยเอ้ยมันวิ่งว่ะ กูให้มึงยิงตัวแข็งแกร่งสุดไม่ใช่เหรอเพื่อน
เรียบร้อยโดนรถทับ
มามามาตังเริ่มแบบ ขึ้นหลักพันง่ายละ มาไว้ทุกคน ทุกคนลายตา มองอย่างนี้เลยดีกว่า เดี๋ยวลายตากัน
Okay.
นี่อัพเต็มแล้ว
มาซื้ออ่ะ
ตรงนี้ไปกัน
โอ้มาอย่างนั้นได้ไงวะ
สวยงามวะได้บัฟเว้ย
เกือบแตกดีนะทันทันอยู่
ได้บาเลตเว้ย
เมื่อกี้
ได้บาเลตแล้วเว้ยเพื่อน
มันเกิดอะไรขึ้น
Okay.
บาเลตสี่ตัวแล้ว
ไออาร์ลูกน้องออกมายังวะ
อันนี้สี่ตัวตัวที่สี่ของอีกกันปะ
ที่มันเดินตามถนนนะ
นะ
สิบห้าสิบห้าสองสามสิบสิบห้าสามสี่สิบห้าโอเค อัพรถแป๊บอัพ
อะไรอ่ะพูดอะไรเค
ไม่คือเมื่อกี้ลูกน้องอ่ะมันมันต้องมีลูกน้องออกมาเว้ยเพราะว่านี่
เรายัดครับ ตังเพิ่ม
เดี๋ยวมันต้องเนี่ยไออันลูกน้องออกมาแล้ว
สวยครับผม
นี่ไง
ตังไปเพิ่มเยอะมาก
ไออันเนี่ยเนี่ยอันเนี่ย
เพิ่มเยอะจัดๆเลยครับทุกคน
เนี่ยอันอยู่ด้านหลังเนี่ย
แล้วก็อัพไปเรื่อยๆนะครับ
เสกแป๊บ
เราเน้นอัพอย่างเดียว งั้นเราไหวอยู่แล้วครับ อัพ snipe อย่างเดียวเลยเว้ยสาย snipe เว้ย <laughs> ตอนนี้มันบุกเข้าถึงปะวะ ไม่ค่อยเข้าถึงเท่าไหร่เนาะ
ไม่ถึงไม่ถึง
มันถึงมันถึง
อ่ะถึงเหรอ
มันไม่ค่อยเข้าถึงเท่าไหร่เลยเว้ย
ไม่ไม่ไม่ถ้าถ้า ถ้ามันซ้อนมันถึง
เออโอเค
เกือบถึงครึ่งเกือบถึงครึ่งทาง
กูมึง มึงครบยังอะ
Okay.
ของกูยังไม่ถึงยังไม่ถึงป้ายเลย
ไม่ใช่หมายถึงคือกูต้องการจะถามว่ามึงครบยี่สิบตัวยัง
เกือบได้บาเลตแล้ว
ยัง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 ไม่ครบ
ช่วยตัวไอ้ภูมิอะ กูกูคงไม่เป็นไรหรอก แต่มันทะลุของกูได้แน่ๆเอาตรง
เคลียร์แล้ว
Okay.
ๆไม่
โหยทุกคน
ความรู้สึกมันบอกกู
กระหน่ำว่ะผมจะได้ตัวคาร์บอยแล้วทุกคน
มึงใจเย็นก่อนภูมิมันหน้าไปก็ไม่ดี
เฮ้ย มันต้องได้อยู่แล้วเว้ย เราต้องมั่นใจ ในฝีมือของพวกเรา
แต่ถ้ามันคิดบวกไปมันก็ไม่รอดนะ
เฮ้ยรอดเดี๋ยวเว้ย
อือฮึ
เราต้องรอดเว้ย
เก้าพันมึงบ้าไปแล้ว
มันอยู่ที่ความคิด มันอยู่ที่ความคิดเว้ยชัยชนะของเราอะ
มันอยู่ที่การป้องกันกูจะดีแค่ไหนต่างหากแล้ว
ไอ้ไอ้ภูมิรถถังมาแล้วเว้ยเตรียมตัวดู
รถถังลูกพ่อ
ไอ้อันมากดด่วนดี
อัพตรงนี้เสร็จก่อนนะ เรียบร้อย นี่จะวางสไลด์ตรงนี้ให้ดูทุกคน
แจม
วิธีวางสไลด์ตรงสะพาน
เชียร์แล้ว
ไอ้อะรถถังออกมาแล้วเว้ย
สวยครับ ร้อย
อืม
ไวมากทุกคน
โอเครอด อ่า
เจ็ดเค
ไอ้อันไอ้อันนี่คือนี่คือบอสนี่คือบอสเวลห้า
ความจริงวางอย่างนี้ไม่ถูกนะครับ
Okay.
มันต้องวางแบบชิดๆกันนิดนึง แต่ไม่เป็นไรนะครับ เอาปับปับปับ
เอ้ยสเกลกับปืนระเบิดอะไรดีกว่ากันวะ
อุ้ย กระหน่ำเลยทุกคน
สเกลกับ
ตอนนี้ได้ Barrett แล้ว
การวางระเบิดอะ
ตอนนี้ก็ได้ Barrett แล้วนี่ว่ะ ตอนนี้ Barrett จัดไป
ถามหน่อยดิ สเกลกับระเบิดนี่อะไรดีกว่ากัน
ความจริงมันจะวางตัวนี้ได้อีกหนึ่งนะครับ แต่ไม่เป็นไร ต่อตรงนี้ได้ ความจริงเพิ่งรู้นะว่าวางตรงนี้ได้อะ ถ้าเคไม่บอกกูไม่รู้เลยเว้ย
ไม่รู้ดิ
วางตรงไหนวะ
กูต้องวาง commander วางไว้ตรงนี้ว่ะ จำเป็น
ตรงนี้นะ
ต้องไปครับผม
ไหวไหมคิดว่านะ
เจ็ดเคมาว่ะ โคตรทีมเวิร์กอะเกมนี้ใช้ใช้ทีมเวิร์กสูงมาก
Wow.
ตรงนี้ก็
โคตร
สวย
น่าจะวางได้นะ
พ่อโคตรแม่
เพราะว่ามันระดับมันสูงเท่ากัน
อัพ เดี๋ยวขอเนี่ยที่จริงอ่ะถ้าเป็น patch เก่าอ่ะด่านเนี้ยมันอยู่ในโหมด insane อ่ะด่านเนี้ยยากสุดละ
ปบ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 
Okay.
จริงเหรอ
จริงจริงด่านนี้ยากสุด
ต้องวางมุมนอก ไปเพราะว่ามุมในมันจะวางได้ เพราะว่าข้างในนี้มันจะวางได้เออ วางไปอุ้ย ทุกโหตังเหลือเฟือว่ะทุกคน
Nice.
ตังเราเหลือเฟือแล้วอะ
ของสมาร์ทเอ็กซ์ลาวเดอร์กูปวดหัวมากตอนนี้
<laughs>
ตอนนี้เราจะคอยเราเราจะคอยสั่งการ commander
ตอนนี้ก็ขออัพทั้งหมดเลยแล้วกัน
ยิงเลย เอาเรื่องว่ะ Fire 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 ทุกคน โอ้โห กูจะได้คาร์บอยแล้ว
เดี๋ยวนี้กันวะ
ดูการกู
เหมือนการป้องกันผมจะไหวแล้วนะ
เสียงแสบดากมากอ่าน
สวยดิ
Fire Fire ขอแทบพัง
รถถังลูกพ่อจงออกไป
รถถังลูกพ่อ
ไอ้โฮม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 
รถถังเหมือนประเทศใครเลยวะ
No, no, no,
ไอ้โฮมไอ้โฮมตั้งไอ้โฮมตั้งชื่อคลิปรถถังลูกพ่อ
<laughs> ก็ได้อยู่นะเว้ย
ได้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 
มีการบอกด้วยตั้งชื่อคลิปอะไร
รถถังลูกพ่อ
เฮ้ยเฮ้ยกูรู้แล้วเสียงชักปืนหมายถึงอะไรเนี่ย
โหดูดิบ้านเล็กหมดเลยอะ
ไม่รู้รถถังตอนนี้กำลังจะพังแบบโง่
วางไม่ได้นะครับกองทัพ
ตอนนี้ผมผมไหวแล้ว
มันสามารถวางแบบเกินยี่สิบได้ปะ
ไม่มันคือมันคือคนคนละยี่สิบ มาแล้วบอสเสียงแบบนี้ใช่เลย
ไม่ว่าจะแบบเลเวลเท่าไหร่ก็คือแบบยี่สิบเท่านั้นใช่ไหม
ไม่คือมันเป็นทุกเวล คือมันวาง
อ๋อ
unit คือมันวาง unit ได้
ยี่สิบ Okay.
ไออาร์ตใช้ผิดจังหวะ
ไปดูฝั่งนี้บ้าง โอ้ยออกไปได้เลย รอบสามสิบทุกคน นักขุดทอง โอ้เสียงเพื่อนกูจะไม่ได้ยินแล้วทุกคน
ไออาร์ตอย่าบังคอมพิวเตอร์อาร์ตหลบไปหลบไป
ต้อง เร่งเสียงเพื่อนแป๊บนึงครับ เอ้ยมาเว้ย
มันก็ปิดเสียงปืนซะสิ นักคุณสุสานไม่รอดแล้ว
มาแล้วปิดเสียงปืน
เสียงแช็คแม่งไม่ได้ตลกมากเลย
ดีเสียงเสียงไปแกรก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  แกรกแกรก แกรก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 
แต่มีเสียงระเบิดอยู่นะ
สงครามคูเวต
ฝั่งนู้นเป็นไงบ้าง
ล้มแล้วฝั่งเราอะ
ราคาปลอดภัยปลอดภัย
ฝั่งเราล้มแล้วเว้ย
ฝั่งนู้นตายฝั่งนี้ตายช้าจังเลยอ่ะ
โดนสตันไง
มาชนะละ
เราเราอันนี้ไง
ไป ไปไอ้อาร์ตเราเรามาเต้นฉลองกันดีกว่า
เอ้ยชนะแล้วทุกคน
บอกคุณพัฒ
มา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 
เราได้ข่าวแล้วข่าวบอย
มาเต้นฉลอง
ไม่มีท่าเต้น
ตัวทีกูไม่มีท่าเต้น
ไม่เป็นไรเราเรายืนเฉย
อ่ะขอเต้นอย่างนี้แล้วกัน
เอาละเป็นไงครับสนุกเปล่าสนุกเปล่า
ๆได้ไหมทุกคน เอ้ย
ฮันแน่ผมรู้พวก
ฮันแน่อยากเล่นใช่ไหมล่ะ
ฮันแน่ อยากเล่นใช่ไหมล่ะ
อ่า
ฮันผู้คุณก็สามารถเข้าดิสได้ที่ใต้คลิป
พวกมึงทำไมต้องทำเสียงเอ็กโคกันด้วยวะ
ใต้คลิปด้วยนะครับใต้คลิป
<laughs> คราวนี้มาจอยกับพวกผมได้นะครับ
มีทั้ง มีทั้งเซิร์ฟของคุณวิจิแคส NAPHAT EX นะครับผม
สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ
ไอ้ยา